เจริญสุขเจริญพร สาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้ ก็จะพูดถึงเรื่องมงคลของพระอริยเจ้า พระอริยเจ้า ท่านเห็นอะไรเป็นมงคล ส่วนปุถุชนเห็นอะไรเป็นมงคล พระผู้มีพระเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นประทีปผู้เป็นดวงตา ของจิตวิญญาณของสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระองค์จึงปฏิรูปคือปฏิรูป แล้วก็ปฏิวัติความคิด เห็นนะเช่นความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย อันนี้เป็นเรื่องมงคล ของพระอริยเจ้า เพราะพระอริยเจ้าเห็นความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายนั้นเป็นทุกข์ เห็นเป็นทุกข์แล้วจะเกิดความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัด คลายความยินดี กับสังขาร คลายความยินดีกับการเกิด คลายความยินดีกับความมีความเป็นทั้งหลาย จึงเกิดสติปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริง รู้ความจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็โอปนยิโกน้อมมาใส่จนก็เห็นภัย แห่งการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ความป่วย ความเจ็บ ความไข้ ความแก่คร่ำคร่า นั่นเป็นดอกไม้ของพระอริยเจ้า มันเป็นยาที่จะถอนความหลง ถอน ความยินดี ถอนความยินร้าย ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นออก จากจิตจากใจของ ตนของตนได้ พระอริยเจ้าทั้งหลาย จึงมีสติรู้วางว่างเบาเย็นสบาย รู้วางว่างเบาเย็นสบาย เห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั้น เป็นมงคลของท่าน ท่านจึงอาศัยความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่แหละ เพื่อจะไม่ยินดียินร้ายกับความเกิดความแก่ความเจ็บความตายอีกต่อไป เพราะฉะนั้นขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลาย ผู้มีสติมีปัญญา รู้เห็นตามความเป็นจริง ขอความเจริญในธรรม